ใครที่ชอบไข่เยิ้มๆหมูสับล้นๆและก็ซดน้ำรสจัดจ้านแล้วก็ต้องถูกใจสูตรนี้ของเจ๊หมูอย่างแน่นอนค่ะกับเมนูต้มยำหมูสับไข่ตาหวานบอกเลยนะว่าเข้มข้นรสจัดจ้านครบเครื่องเริ่มจากการเตรียมวัตถุดิบและส่วนผสมตามนี้เลยนะ ใส่ถ้วยไว้ตรงกลางหม้อ จากนั้นเรียงไข่เป็ดลงไปได้เลยค่ะ ห้ามให้ไข่ของเราขยับไปมาได้นะ เจ๊หมูเตรียมมาแบบจุกๆเลยค่ะ10 ฟองไปเลย เสร็จแล้วก็เติมน้ำลงไปให้ได้ครึ่งหนึ่งของไข่เป็ด ตามด้วยโรยเกลือเล็กน้อย โรยลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นตั้งหม้อต้มน้ำให้เดือด ระยะเวลา 6 นาทีค่ะ หลังจากครบเวลาที่ตั้งไว้แล้วนำไข่เป็ดขึ้นมาแช่ในน้ำเย็นอีกประมาณ 3 นาทีนะคะ เสร็จแล้วยกไปพักไว้ก่อน ตามด้วยฝานมะนาวของเราออกให้เป็นซี่ๆ เพื่อเตรียมความเปรี้ยวแซ่บของเราค่ะ ชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยก็ฝานเตรียมไว้ได้เลย เสร็จแล้วก็ยกไปพักไว้ก่อนนะ ตามด้วยซอยต้นหอม เตรียมไว้ก่อนเลยค่ะ ซอยด้วยความระมัดระวังกันด้วยนะ จากนั้นมาปอกเปลือกไข่เป็ดที่เตรียมไว้กันเลยค่ะ อันนี้ที่แช่น้ำเย็นแล้วนะ ตอนลอกเปลือกก็ต้องเบามือนิดนึงค่ะทุกคนเพราะว่าต้องระวังไข่แดงของเราจะแตกเอาได้ค่ะ มาเริ่มวิธีการทำต้มยำหมูสับไข่ตาหวานของเจ๊หมูกัน ตั้งหม้อต้มน้ำได้เลย จากนั้นใส่หมูสับลงไป ค่อยๆยีเพื่อไม่ให้หมูสับของเราจับตัวกันเป็นก้อนนะคะ ใช้ไฟกลางค่ะ รวนไปได้เลย รวนไปเรื่อยๆ จนหมูสับของเราเริ่มสุกดีเลยค่ะ หลังจากสุกได้ที่แล้วใส่พริกเผาลงไป ตามด้วยน้ำปลา ผงปรุงรส พริกป่น น้ำตาลทราย และก็บีบมะนาวเพิ่มความเปรี้ยวลงไปได้เลยค่ะ ใครที่ชอบกินเปรี้ยวก็บีบลงไปเพิ่มได้เลยนะ เสร็จแล้วปล่อยให้หม้อของเราเดือดสักพักคนส่วนผสมทั้งหมดจนทั่วหม้อเลยค่ะ คนไปเรื่อยๆให้ส่วนผสมเข้ากันดีเลยนะ ใส่กุ้งแห้งลงไป จากนั้นคนอีกรอบ ตอนนี้กลิ่นหอมเตะจมูกเจ๊หมูมาเลยค่ะ ปิดจบด้วยต้นหอมซอยของเราโรยลงไปได้เลย คนหม้อของเราอีกสักรอบค่ะ พร้อมแล้วก็ยกตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ จัดไข่ตาหวานของเราใส่ชาม จากนั้นราดต้มยำหมูสับของเราลงไปได้เลยนะ สีสันน่าทานมาก หอมกลิ่นหมูสับแบบสุดๆ อดใจไม่ไหวแล้วค่ะตอนนี้ โรยต้นหอมปิดจบอีกสักนิด เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะกับเมนูต้มยำหมูสับไข่ตาหวาน หมูสับล้นๆเนื้อไข่ขาวแน่นๆ ไข่ตาหวานแบบเยิ้มๆเลยค่ะ มันแซ่บรสชาติเข้มข้นสะใจ จัดจานครบรสอย่างแน่นอนเลยค่ะ อร่อยตาค้างแบบสุดๆ ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวน ผัดไทย และขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะคะ